สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง 3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz นะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆ คืนเวลา 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งกับเรื่องราวที่หลากหลาย แต่ว่าเป็นประโยชน์ให้ข้อคิดแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนั้นลุกขึ้นมาพัฒนาชีวิตตัวเอง แล้วก็ทำในสิ่งที่ดีกว่าเดิม แล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมน่าอยู่นะคะ เปิดรายการกันด้วยภาพของคนที่ได้รับความนิยมอยู่ในสังคมออนไลน์ หลายคนเป็นแฟนคลับ หลายคนเข้าไปกดไลค์เพจหลายคนที่ได้พูดคุยสื่อสารกัน แล้วก็ได้ติดตามงานของเธอในเวลา ต่อมานะคะ ซึ่งหลังจากที่เป็นที่นิยมแล้วเนี่ยก็มีรายการโทรทัศน์ มีอะไรต่างๆ ที่เข้ามาเป็นโอกาสในชีวิตมากมายนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะชวนพูดคุยกันถึงประเด็นเรื่อง เอกลักษณ์ที่เธอสร้างไว้ในสื่อสังคมออนไลน์ ที่เป็นแบบไทยๆแบบศิลปะวัฒนธรรม แบบย้อนยุคนี่แหละค่ะทำไมถึงได้รับความนิยม แล้วสิ่งนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว เมื่อกลายเป็นคนที่เรียกว่าเน็ตไอดอลแล้ว เธอจะใช้ประโยชน์ตรงนี้กับสังคมอย่างไรนะคะ ขอต้อนรับคุณชลัมประคองทรัพย์ หรือว่าชื่อในสื่อสังคมออนไลน์ก็คือหญิงน้ำปรุงจรุงจิตค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชลัมนี่ชื่อจริงชลัมชื่อเล่นชื่ออะไร
<chuckles> ชื่อจริง ชื่อชลัมค่ะที่บ้านลูกที่บ้าน3คนไม่มีชื่อเล่นสักคนนึงเลยแม่จะเรียกชลัมตลอดค่ะเรียก
ชื่อชลัม ค่ะ ค่ะจริงก็ชลัมเล่นก็ชลัม
จริงก็ชลัมเล่นก็ชลัมค่ะ
แล้วหญิงน้ำปรุงจรุงจิตนี่มาจากไหนอ่ะ
อันนี้คือเกิดพร้อม Facebook นั่นแหละค่ะตั้งชื่อใช่ไหมคะเราก็ต้องตั้งคือชื่อชลัมมาแล้วเป็นผู้ชายอ่ะแล้วเราแบบแหมมาเป็นขนาดนี้อยากจะมีชื่อที่สวยงามอ่อนช้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตั้งขึ้นพอตั้งตอนแรกเป็นหญิงน้ำปรุงเอ๊ะมันไปซ้ำคนอื่นมีชื่อค่ะก็เลยใส่จรุงจิตอุ้ยตายมันก็ไทยๆเข้ากับเรานะอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอ เออ <laughs> เลิศมาก
ก็หนูก็เลยตั้งไปค่ะ
ก็เลยเป็นหญิงน้ำปรุงจรุงจิตเริ่มเล่น
ค่ะ
Facebook มากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่เรียนปี3ค่ะ
เรียนที่ไหนคะ
จบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครวิทยาเขตโชติเวชค่ะด้านคหกรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อเป็นเด็กคหกรรมเนี่ยเย็บปักถักร้อยทำอาหารไทยหรืออะไรอย่างนี้เหรอ
ค่ะ ค่ะได้ เรียน เน้นหนักไปทางด้านงานประดิษฐ์ค่ะ
ค่ะ
งานดอกไม้
อืม
ค่ะไปงานดอกไม้ซะส่วนใหญ่
แสดงว่าเป็นคนชอบเรื่องแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆไหม
ค่ะ ค่ะ ชอบค่ะแต่ทีนี้ว่าตอนเด็กๆต้องพอชอบตั้งแต่เริ่มเป็นเด็กๆเลยแต่ทีนี้ทางวัฒนธรรมไทยดอกไม้การแต่งกายเพลงไทยอะไรเงี้ยเพลงพื้นบ้านอะไรเงี้ยชอบมาหมดทุกอย่างแต่ทีนี้ว่า
อืม เออๆๆ
ได้เรียนสายวิทย์เพราะที่บ้านอยากให้เรียน
เออ
ก็เลยต้องเรียนและ
ตามใจพ่อแม่
ปลอมใจแล้วทีนี้ก็เลยเบนสายมาเรียนทางด้านคหกรรมศาสตร์ทางด้านเนี้ยค่ะเพราะว่าชอบมาก
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือคิดว่าในฝันในแรงบันดาลใจนี่จะไปสายวิทย์เป็นนักวิทยาศาสตร์นี่ไม่ใช่เราแน่นอน
<chuckles> มันไม่ใช่อะเรียนแล้วมัน
ไม่ใช่ตัวตน
เรียนแล้วมันรู้สึกมีความทุกข์อะค่ะ
ค่ะ
<chuckles> บอกขอความสุขเถอะค่ะแม่ อย่าง <chuckles> เงี้ยทะเลาะกับแม่นะตอนจะมาเรียน
ค่ะ อ๋อจริงเหรออืม
ค่ะ แม่บอกว่าทำไมต้องมาเรียนอันนี้อย่างเงี้ยบอก
อืม
อยากเรียนน่ะก็อยากเรียนทำไมจะไม่ให้เรียนนะ
อืม ค่ะ เออ
บอกถ้าเรียนจะไม่ส่งบอกไม่ได้เพราะลูกทั้งสองคนสองคนแรกส่งไปแล้วหนูต้องโควต้าได้ส่ง <laughs> เถียงกับแม่นะ
เหรอ
โอ้ย
ฉันแม่ยอมแพ้เธอ
ค่ะ
อย่าแม่ยอมแพ้ในที่สุด
แม่ค่ะทีนี้ว่า ในที่สุดก็ได้มาเรียนทีนี้ว่าตอนมาทำงานพออยู่ปี2แม่ไม่ต้องส่งนะเดือนนี้มีเงินแล้วบอก
อืม อืม อ๋อ
หน้าที่เหรอแม่บอกหน้าที่เหรอ
อืม
อันนั้นหน้าที่ของฉันของเธอหน้าที่เรียนโอ้โหน้ำตาร้องไห้แม่เอาคำนั้นมาย้อน
โอ้ โอ
แบบโอ้โหร้องไห้มากเพราะว่า
้ น่ารักมาก
ค่ะเพราะว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆมาตั้งแต่บอกได้เลยตั้งแต่เกิดมาจนทุกวันนี้แม่ไม่เคยไปให้ลำบากสักนิดเดียว
ค่ะ
ค่ะ
น่ารักจริงๆเลย
การเลี้ยงก็เลี้ยงแบบเขาบ้านนอกนะค่ะ
บ้านนอกนี่อยู่ที่ไหน
อยู่นครสวรรค์ค่ะ
อ๋ออยู่นครสวรรค์โอ้ยอยู่นครสวรรค์นี่ยิ่งเป็นแหล่งศิลปะวัฒนธรรมเลยนะลิกงลิเกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮ
ค่ะ ค่ะ ลิเกเพลงเกี่ยวข้าวอะไรพวกนี้ค่ะ
ร้องได้ไหม
ค่ะ
ร้องลิเกได้ไหม
ลิเกลำตัดไงค่ะ
อ่ะสองสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
เพื่ออะไรจะเกิดนะมันก็ต้องเกิดเตรียมใจ ไว้เถิดพระคุณท่านที่ได้มีไฟก็ต้องมีควันใครเลยจะไปห้ามมาข่าวฟังถ้าฝนจะตกฟ้าจะพาใครเล่าจะเอาฝา มือบังเอย
โอ๊ย นี่ไม่ได้เรียนเหรอเนี่ย
เปล่าไม่ได้เรียนค่ะชอบเฉย
<laughs> สุดยอดมาก
ๆตามดูแม่ขนจิตเขา
ตาย
ค่ะตามดูลิเกมีลิเกก็ตามไปดูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแถวบ้านเฉพาะ
โอ๊ย ครูพักลักจำไง
แถว ค่ะตรงนั้น
ค่ะแต่ว่าพอเรียนจริงๆเรียนคหกรรมศาสตร์เนี่ยตอนนั้นคือจบมาเห็นว่าต้องทำมาหากินเป็นนักจัดดอกไม้มืออาชีพ
ค่ะ ค่ะคือคหกรรมศาสตร์คือเราเรียนในห้องเรียนเนี่ยก็คือหลักการแต่คือประสบการณ์ตรง
อืม
ทุกอย่างอะค่ะคือเราต้องออกหาทำงานเพราะว่าอย่างจัดดอกไม้ถ้าไม่มีงานเราก็ไม่ได้จัด
ไม่ได้ฝึก
ไม่ได้ฝึกเราก็คือค่าแรงน้อยมากคือเราไม่สนใจไม่ได้อะไรอยู่แล้วคือครูบอกว่าต้องฝึกข้างนอกคือต้องหา
ค่ะ รับจ็อบอะ
รับจ็อบพูดง่ายๆ
แสดงว่ารับจ็อบตั้งแต่เรียน
ตั้งแต่เรียนปีหนึ่งเลยค่ะจริงๆจริงๆอยู่ตั้งแต่อยู่มัธยมแล้ว
ค่ะ อ๋อ
รับจ็อบตอนเย็นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะที่บอกค่าแรงน้อยๆนี่จัดดอกไม้นี่ค่าแรงน้อยที่สุดที่เท่าไหร่ที่เคยทำมา
แม่ 40 บาท
40 บาท
ค่ะอยู่ม.2อะค่ะก็เข้างาน5
เออ
โมงออก2 ทุ่มปักหลีดอุ้ยสู้ตายขายบ้าน
ค่ะ
50 บาท40 บาท
50 บาท
ค่ะ
ได้รีดกี่อัน
โอ้เขาเยอะมากค่ะเขาใช้หนูทุกอย่างอะ
โอ้
มัดน้ำมาทำโอตั้งแต่ปากออกนอกสถานที่ยกแบกหาม
ย
ทุกอย่าง
50 บาท
ค่ะ
ใจร้ายมากแต่ว่าเราเป็นเด็กไงเราก็ไม่คิดมาก
ค่ะ ก็ไม่คิดก็คือสนุกสนานแม่ให้ไปเรียนพิเศษนะคะโดดเรียนพิเศษมา
อย่างน้อยก็ได้ค่าขนม แล้วแม่รู้ไหม
ไม่รู้ค่ะทุกวันนี้ก็ไม่รู้
โอ้ยออกรายการวันนี้แม่รู้หมดเลย
<laughs> คือชอบอะคือไปเรียนทำแล้วมันมีความรู้สึกแบบเพื่อนบอกเออไปสิไปสิไปหัดไปหัดอะไรเงี้ยก็ไป
อ่า ซึ่งนี่ก็ได้ประสบการณ์ทำให้เก่งมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอจบปริญญาตรีปุ๊บคือเป็นนักจัดดอกไม้เลยเหรอหรือไปทำอะไรอย่างอื่นมาก่อน
ไม่ค่ะก็คือเกี่ยวเนื่องตั้งแต่ตอนเรียน
อืม
คือเรารับงานพอดีมี organize มีอะไรเงี้ยค่ะคือที่ประจำอะค่ะเขาก็ให้ความเมตตาก็เลยใช้บริการเรามาหนูก็เลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้ทำงานประจำเลยคือรับงานตั้งแต่เรียนแล้วก็
โอ้ ต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้
ต่อมาเลยต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
ค่ะแนวทางการจัดดอกไม้ที่ถนัดคือแนวไหนเหรอไทยๆดอกไม้ไทยหรือว่าทุกอย่างเลย
ทุกวันนี้ คือทุกการจัดดอกไม้เราเรียนพื้นฐานมาใช่ไหมคะหนูก็เรียนมาทุกอย่างทีนี้ว่าเราเห็นว่าเราเป็นมีความเป็นไทยอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เราก็เลยนำการประดิษฐ์ดอกไม้ที่เป็นการประดิษฐ์ดอกไม้แบบไทยนำมาผสมผสานเกี่ยวกับการประดิษฐ์ดอกไม้แบบ
อืม
ตะวันตกแบบปัจจุบัน
อืมมาจัดช่อบูเก้ไปจัด
ใช่ค่ะ
อะไรงานแต่งงานอะไรต่างๆแบบ
ค่ะก็เลย ใช่ค่ะก็เลยนำมาผสมผสานกันก็ขายดีไปอีกเพราะว่า
โอ้
ไม่ค่อยมีคนทำเพราะถ้าไทยก็เป็นมาลัยเป็นบายศรีอันนี้ก็เป็นแม่คงแม่ค้าอะไรไปใช่ไหมคะแต่นี้ว่า
ค่ะ อืม
เรานำตัวเนี้ย มาเป็นแบบว่าตัวจุดขายหลักของเราอย่างเงี้ยค่ะ
เช่น
อย่างนำมา
ดอกไม้อะไรที่ชอบเอามาประยุกต์เอามาจัดมากที่สุด
คือที่จัดได้คือดอกบัวเนี่ยค่ะทุกคนเห็นว่าดอกบัวต้องเป็นดอกไม้ที่ไหว้พระ
อืม อา
ดอกจำปีนะคะต้องเป็นร้อยมาลัย
แล้วก็ทำได้ไม่กี่แบบ
ใช่ไหมทำให้กี่แบบแล้วก็มาจัดกระเช้าใส่กระเช้าบ้างจัดงานแต่งงานใช้ทั้งดอกบัวทั้งงาน
อืม อา โอ้เข้ามาก็ธรรมะธัมโมแต่ปรากฏว่าได้อีกรสชาติหนึ่ง
นะคะ ใช่ ใช่ ใช่ครับเพราะหนึ่งดอกไม้บ้านเราไม่ต้องมีการขนส่งถูก
อืม
ต้นทุนถูก
อืม
แสดงถึงไอเดียเป็นเอกลักษณ์เป็นจุดขายไป
อืม ไม่งั้นใช้ดอกฝรั่งก็ตามกันไปหมดแล้วแพงต้นทุนอืม
ใช่ค่ะแพงแพงเพราะว่าต้องมาจากเมืองนอกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงปลูกเมืองไทยเป็นสายพันธุ์เมืองนอกเรามันก็ยังแพงอยู่ดีเพราะว่าบ้านเรามันก็
ค่ะ
ผลผลิตมันไม่ได้ได้อย่างเขาอะค่ะ
ค่ะ
นะคะตรงนั้น
ค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เป็นอาชีพอยู่ในเวลานี้ ไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอาศัยความสามารถแล้วก็พรสวรรค์แล้วก็ประสบการณ์ในการจัดดอกไม้มาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ตอนนี้ก็คือรับจัดดอกไม้มืออาชีพทุกประเภท
ค่ะ
แล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองคือเพิ่มความเป็นไทยดอกไม้ไทยเข้าไปเอาล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้เรื่องไทยๆอื่นๆเนี่ย เสื้อผ้าชุดไทยอะไรอย่างนี้ก็ปกตินี่แต่งอย่างนี้เหรอ
ปกติอยู่บ้าน วันนี้คือโอกาสพิเศษมาออกรายการต้องสวยงามต้องเยอะนิดนึงแต่นี้ว่าอย่างอยู่บ้านก็นุ่งซิ่นใส่เสื้อ
พิเศษเยอะนิดนึง แบบที่เราเห็นในภาพ
อย่าง ที่เราเห็นในภาพบางในภาพบอกว่าก็เวอร์ไปคือ
ประกอบ
ได้มีโอกาสพิเศษ
<laughs>
ออกไปเที่ยวอยุธยาอย่าไปทำงานอยุธยาแล้วก็ไปจังหวัดอยุธยานะแล้วก็แวะถ่ายรูปซะหน่อยเป็นผ้าอยุธยาไปกาฬสินธุ์ก็เป็นผู้ไทยกาฬสินธุ์ไปพอดีได้ไปกับททท.กับครูไก่สุรัตน์จงดานั่นนะคะเขาพาไป
นิดนึง ค่ะ
เผยแพร่วัฒนธรรมที่ต่างประเทศเราไปอินเดียใช่ไหมคะก็ซื้อสาหรีไปใส่กระเป๋าไปนุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เผยแพร่ นั่นเลย อืม
คือชอบหนูคิดว่าวัฒนธรรมที่เราเห็นคือ แต่ มันเป็นสิ่งที่สวยงามอะ
อืม
คือแต่ละที่เหมือนการใส่ซิ่นเนี่ยซิ่นหนึ่งตัวมาจากไหนรู้เลยมาจากจังหวัดไหนอำเภอไหนบ้านไหนชนเผ่าอะไรสามารถบอกได้เลย
อืม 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 ค่ะ
หนูบอกโอ้มันก็เก่งนะคือ
จริงๆมันล้ำลึก
เอกมัน ใช่มันเป็นเอกลักษณ์อะค่ะ
อืม ก็เลยเป็นคนที่ชอบแต่งตัวด้วยผ้าไทย
ค่ะชอบแล้วนี่ว่าใส่สบายด้วย
นะ
ใส่สบายเขาบอก
ไปไหนนั่งจัดดอกไม้ฟึบเลยผ้าถุงนั่ง
นะ
สบาย
สบายที่จักรยานโลดโผนจนทะยานปีนป่ายอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ไหม เออ เออ
ได้หมดเขาบอกว่า
ค่ะ
รำคาญจะตายไม่เห็นจะสะดวกเลยก็ไปดูคนแก่ที่เขาแก่แล้วมันก็ไม่สะดวกอะสิลองใส่สิมันจะได้สะดวกเราเป็นสาวเนี่ยใส่มันก็ทำได้เหมือนกัน
เออ เออ อา อานอกจากเรื่องของผ้าไทยการทำมาหากินอาชีพและความสามารถของเธอนะคะพักกันสักครู่ค่ะเราจะมา หาจุดยืนแล้วก็สิ่งที่ได้รับความนิยมในสื่อสังคมออนไลน์นะคะว่าหญิงน้ำปรุงจรุงจิตเนี่ยคือใครทำไมคนถึงชอบเธอแล้วก็สิ่งที่เธออยากจะบอกในเพื่อนๆในสังคมออนไลน์นั้นมีอะไรบ้างสักครู่กลับมาค่ะ กลับมาคุยกันต่อนะคะถึงเรื่องราวของความเป็นไทยๆของคนไทยแล้วก็ไปได้รับความนิยมในสื่อสังคมออนไลน์นะคะกับคุณชลัมประคองทรัพย์เรียกอย่างนี้อาจจะแบบว่านะ
ค่ะ
ไม่ชินไปซะแล้วต
<laughs> ค่ะ
อนนี้ไปไหนมาไหนทุกคนก็จะรู้จักเธอคือหญิงน้ำปรุงจรุงจิตนะคะที่บอกว่าอยู่ใน
ค่ะ
Facebook นี่คือมีแฟนเพจเลย
ค่ะมีเป็นแฟนเพจหญิงน้ำปรุงจรุงจิตเพจค่ะ
แล้วในเพจที่สื่อสารอะไร
ตรงนั้น ค่ะก็เรา
ถ่ายรูปโพสต์แต่งชุดไทยโพสต์ไปเที่ยวอะไรก็โพสต์อะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะก็เป็นโพสต์ไปเรื่อยๆเหมือนคนอื่นใช้ชีวิตประจำวันธรรมดาที่เขาบอกว่าเขาไปเที่ยวห้างโพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปตลาดบ้างไปขึ้นเขาลงห้วยพอดีมีอย่างที่บอกจัดดอกไม้นะคะต้องไปงานต่างจังหวัดก็มีก็ได้โอกาสพิเศษตรงนี้นะคะไปแล้วก็ไปภูเก็ตใช่ไหมบ้าบ่ายยะหยาเลยแล้วก็ไปถนนถลางถ่ายก็ได้อีกอารมณ์หนึ่ง
อืม <laughs> อา อืม อา อืมๆนั่นเลย อืม อืม
ก็เป็นเหมือนของสะสมเหมือนกันนะคะภาพถ่าย
<chuckles> คือจริงๆเป็นของสะสมของตัวเองแต่พอโพสต์ไปแล้วเนี่ยกลายเป็นคนชอบ
ใช่ค่ะ ค่ะคนชอบ
แล้วคนก็เข้ามากดไลก์ถูกใจเนี่ยเป็นหมื่น
ค่ะ ค่ะอย่างหนึ่งภาพอย่างเงี้ยค่ะเราโพสต์ไปก็สักหมื่น 12,000แล้วก็มีบอกว่าโอ๊ยสวยมากเลยค่ะงามขนาดเจ้าอี
อืม อืม
เนี่ยค่ะ
อืม
ว่านู่นนี่นั่นอะไรก็พูดถึงโดนใจบอกว่าอยากแต่งจังเลยแต่ไม่กล้าแต่งทำไมคุณกล้าล่ะคะอะไรอย่างเงี้ยครับมีถามอย่างงี้ด้วยนะ
ไปโดนใจ เออ <laughs> เออ
เราก็ทำไมไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอบยังไง
เราก็บอกว่าก็ลองแต่งดูสิคะลอง
อยากแต่งก็แต่งเลย
บอกว่ารวมกลุ่มแต่งดูถ้าไม่กล้าคนเดียวก็รวมกลุ่มกันบอกว่าในโอกาสพิเศษอะไรอย่างงี้เริ่มจากโอกาสพิเศษไปเป็นธีมงานวัดก็แต่งกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานเลี้ยงปีมงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืม อืม ค่ะ ค่ะแต่หญิงน้ำปรุงนี่คือไม่ต้องหาสมัครพรรคพวก
อ๋อค่ะ
ไปไหนเดี่ยวตลอดได้เลยแต่งคนเดียวก็แต่ง
ค่ะ ค่ะ แต่งค่ะแต่ว่าสมมุติอย่างไปงาน ก๋วยสลากวัดเบญเงี้ยค่ะ
อา
ต้องแต่งเป็นเมืองเป็น
น่ะล้านนาสาวล้านนา
ค่ะล้านนา ก็มีเป็นกลุ่มที่แต่งก็มีค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะแต่อย่างนั้น
ส่วนใหญ่เป็นหญิงแท้ชายแท้หรือว่าเป็น
หญิงแท้ชายแท้มี
สาวแบบเราอืม
แต่ สาวประเภท2 เยอะค่ะอันนี้เหมือนเป็นการปลดปล่อยอะไรสักอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เยอะ ไม่คือพี่หนิงคิดว่าเป็นเพราะว่ากล้าแสดงออกมากกว่าหรือเปล่า
ค่ะค่ะ ค่ะคือเขาก็พยายามก็แต่งกันบอกว่าในแต่ละแต่งแต่ละทีนี่ไม่ใช่ว่า แต่งกระเปิ๊บกระป๊าบนะคะ
อืมแต่งเอาจริงด้วยอืม
เปิดหนังสือดูอะถูกไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็นึกถึงความถูกต้องด้วยเพราะอย่างบ้านเราก็อยู่ในพื้นฐานวัฒนธรรมใช่ไหมคะทำอะไรไม่ถูกขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ก็อย่างปู่ย่าตายายมันจะไม่ดีมันจะผิดผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนั้นเราก็ต้อง
อ๋อ
ศึกษาหาข้อมูลด้วยไม่ใช่ว่าแต่งๆๆๆอย่างเดียว
ค่ะนี่แปลว่ารักสวยรักงามแล้วก็รักศิลปวัฒนธรรมไทยไม่พอยังต้องถูกต้องด้วย
นะคะ ค่ะถูกต้องอันนี้คือต้องถูกต้องด้วย
ไม่ใช่แบบเอานู่นมาใส่
ใช่ค่ะ
หาศิลาภรณ์อะไรก็ไม่รู้มาใส่แล้วมาห่มไปเรื่อยเปื่อยท่อนบนท่อนล่างไม่เข้ากันอันนี้คือ
ใช่ ค่ะ
จะไม่ใช่หญิงน้ำปรุงหญิงน้ำปรุงนี่คือ
เครื่องประดับภาคเหนือก็คือภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปโพสต์แต่ละทีนี่คือเสื้อผ้าถูกเป๊ะ
ค่ะก็
เหนือก็เหนืออีสานก็อีสานอะไรอย่างงี้
ค่ะตรงนั้นสมมุติว่าอย่างไปอีสานเราก็ใส่ซิ่นอีสานไปสุรินทร์เราก็ใส่ซิ่นสุรินทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะเห็นบอกว่านอกเหนือจากเครื่องแต่งกายไทยๆแล้วเนี่ยยังมีเรื่องอื่นไทยๆอีกที่เผยแพร่อยู่ในนั้นอะไรอีกบ้าง
อย่างเรื่องทำอาหารการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ <chuckles> เออ
ทำน้ำพริกอย่างเงี้ยค่ะ กลองแฝกการใช้ชีวิตกลองแฝกที่มุงหลังคาเนี่ยค่ะยังไปเราเห็นบอกอุ๊ยไม่มีแล้วเนี่ยนะถ่ายเก็บไว้บอกมันไม่ค่อยมีแล้วนะอุ๊ยตายคนก็มาอุ๊ยตายแล้วนึกถึงยายนึกถึงย่านึกถึงบอกว่าเออมันเป็นการใช้ชีวิตเนี่ยถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีใครเห็นไงอันนี้คือรากเหง้าของเราเนี่ยค่ะก็คือทำให้เห็น
โอ้ เออ ค่ะ เวลาไปไหนนี่เห็นอะไรที่เป็นไทยๆที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมนี่คือถ่ายแล้วก็มาโพสต์หมดในเพจ
คือเขาจะได้ไม่ลืม ค่ะ ใช่ค่ะ ถ่ายแล้วก็มาโพสต์ค่ะ
อ๋อ เคิดตั้งแต่แรกไหมว่าเพจเราเนี่ยจะสื่อสารเรื่องไทยๆหรือว่าค่อยๆมา มันมาจากข้างในจริงๆเลยจนกลายเป็น
คือ ตอนแรก
นักอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไป
สืบเนื่องจาก เฟซบุ๊กก่อนเฟซบุ๊กคือมีคนชอบแล้วทีนี้
อืม
add friend มาจนเต็ม
อืม
เต็มแล้วบอกว่าก็ไปปรึกษาน้องเราทำไม่เป็นไง low technology
อืมมันได้ 5,000 คน
ได้ให้ผ้าแค่5,000คนบอกว่าเออถ้ามีบอกว่าอยากว่า พอดีหนู
เยอะๆกว่านี้
จัดดอกไม้ด้วยขายของอะไรเงี้ยบอกว่ามีจัดดอกไม้อาจารย์ประชาสัมพันธ์ตัวเองด้วยก็เลยว่าบอกว่าพี่ทำเพจสิบอกทำไม่เป็นน้องก็ทำให้ก็เลยมีน้องทำให้อะค่ะตรงนั้น
อา อืม ก็จะได้ประชาสัมพันธ์ด้วย อืม อ้อ
ก็เลยบอกว่าพอทำให้ปุ๊บตอนนี้เนี่ยเพิ่งทำเมื่อตอนกลางปีที่แล้วเองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วนี้โอ้
เป็นหมื่นแล้วอะ
โด่งดังไปใหญ่เลย
โอ้ <laughs>
<chuckles> ค่ะโอ้รายการนั้นรายการตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
แต่ว่าคือก็ไม่ได้หวังว่าจะอะไรขนาดนั้นคือบอกว่า แค่ได้เผยแพร่แค่ได้ช่วยนะคะ
คิดว่าตัวเองมาถูกทางไหมที่เผยแพร่เรื่องแบบนี้แล้วไม่ได้ฝืนไม่ได้ไม่ใช่ตัวเองอะคืออันนี้คือตัวเองแท้ๆเลย
ค่ะ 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 คือตัวเราไม่ได้ฝืนไม่ใช่ว่าจะถ่ายรูปแล้วถึงแต่งตัวอันนี้คือแต่งไปจริงๆค่ะ
โอ้ เออๆ ไม่ได้สร้างภาพอะบางทีแบบมีเฟซบุ๊กมี LINE มีInstagram แต่ว่าบางทีต้อง
ค่ะ ต้องประดิษฐ์
ต้องประดิษฐ์ใช่ไหมแล้วก็เอามาโพสต์ซึ่งจริงๆไม่ใช่ตัวตนแต่ของน้ำปรุงนี่ตัวตนแท้
ค่ะ ค่ะ ค่ะคืออย่างสมมติว่า ถามว่าไปวัดแต่งตัวเต็มๆอย่างเงี้ยไปบอกว่าก็แต่งจากบ้านค่ะเขาบอกอ้าวขึ้นแท็กซี่ได้เหรองั้นฉันก็จ่ายตังค์เหมือนกันทำไมฉันขึ้นไม่ได้ล่ะคะ
ๆเต็มไหม ค่ะ เออ <laughs> ผมนี่เขาบอกว่านี่ตีโป่งตลอด
<chuckles> บางทีเข้าไปในแท็กซี่เนี่ยต้องเปิดประตูแล้วงัดเข้ามาที่อย่างนี้ผู้ชายผมค้างนั่งเองอย่างเงี้ยหัวเราะกับเพื่อนกันสนุกสนานเป็นเรื่องสนุกไปพี่หนิงค่ะ
แต่มอเตอร์ไซค์นี่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะเคยตำรวจจะจับ
แล้วยังไง
แยกพญาไท
เออ
รับเป็นพิธีกับหนูรับเป็นพิธีกรด้วย
แล้วก็ผมนี่แค่นี้น้อยไปใช่ไหมวันนั้นโด่งกว่านี้ไหม
งานแต่งงาน อ๋อ เพชรราเลยค่ะ มันยุคหนึ่งของไทยไหมคะนู่นเลยค่ะศาลตะกร้อ
นู่นเลย ค่ะ อืม
ตำรวจโบกทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะคุณตำรวจขาดูสิคะไปหาหมวกกันน็อกที่หนูใส่ได้มาหนูจะใส่ให้ <chuckles> หนูรีบค่ะหนูรีบ งานจะไม่ทันแล้วตำรวจยอมค่ะ
ตำรวจยอม ไม่ไหว
ไม่ไหวค่ะ
ไม่สามารถจับเธอใส่หมวกกันน็อกได้เพราะว่าผมโป่งเหลือเกิน
ค่ะใส่ชุดราตรีด้วย <chuckles> ใส่ชุดราตรีด้วยนะหอบชุดราตรีขึ้นอะไรนะคะ
เออ
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
มอเตอร์ไซค์ อืม
ไปกัน
อืมๆๆก็มีความสุขกับชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้ทำเรื่องเหล่านี้
สุขมาก
ทีนี้น้ำปรุงเราทำเองเนี่ยเราก็มีความสุขเพราะมันมาจากข้างในใช่ไหมแต่ว่าเวลาคนชอบมากๆเนี่ยจนที่เขาเรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยคือคนที่มีชื่อเสียงในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในความคิดเราคิดยังไงเน็ตไอดอลปกติเนี่ยจะไม่มีเอกลักษณ์แบบนี้นะ
ค่ะคือก็ การเป็นเน็ตไอดอลใช่ไหม
บางคนก็แบบหล่อสวยหรือว่าเป็นความเป็นเลิศทางด้านนู้นด้านนี้หรือก็ในเชิงลบไปเลยก็กลายเป็นเน็ตไอดอลเช่นโพสต์ภาพโป๊หรืออะไรอย่างงี้นึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีอยู่ค่ะ
แต่ว่าเน็ตไอดอลแบบเนี้ยนี่คนแรกนะ
ค่ะ
คิดยังไง
ก็รู้สึกดีก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ <chuckles> ให้หนูบอกว่าอุ๊ยบอกเป็นเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วคือแบบว่าก็คือเหมือนได้ช่วยนะคะ
เออ อืม
วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือดีใจค่ะที่ทุกคนบอกว่า
อืม
อยากทำตามก็ถ้าสมมุติทำตามได้ก็ไม่ได้ว่ากันอะไรคือเป็นการช่วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็มาช่วยกัน
มาช่วยกันคือเราอยู่ด้วยวัฒนธรรมบอกว่าเนี่ยอย่างไทยเราเนี่ยมีวัฒนธรรมของตัวเองเราอยู่ด้วยวัฒนธรรมจริงๆขายวัฒนธรรมเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ งั้นอย่าไปลืมมัน
อย่าไปลืมค่ะ
จริงๆแล้วคนหันกลับมาชอบแบบนี้เยอะๆแล้วก็สะท้อนจากความนิยมเช่นคนมาถูกใจเพจของน้ำปรุงหรือว่ามาทำตามหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยน้ำปรุงคิดไหมว่าจริงๆแล้วคนไทยอะลึกๆแล้วเราโหยหาเรื่องไทย
โหยหาจริงๆบอกว่ามีคนถามว่าโหยหาไหมหนูว่าอย่างพี่หนีว่ามีโหยหาแต่ไม่กล้า
ๆอืม อืม
แต่คือว่าหนูก็คืออยู่
ถ้า แค่ดูแค่เชียร์ได้
เชียร์ได้แต่จะให้ทำตัวเองเนี่ยใส่ผ้าถุงเนี่ยใส่ผ้าถุงไม่กล้า
ไม่กล้า
ไม่กล้าแล้วทีนี้ไม่กล้าก็ไม่กล้าทำไม่กล้าทำก็ไม่มีคนใช้ไม่มีคนใช้ปุ๊บของขายไม่ได้
อืม อืม
ตอนนี้ศิลปะเราก็จะเริ่มหาย
อืม
ค่อยๆเลือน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 หายไปอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม เออน่าสนใจมากนี่พูดทั้งเรื่องของวัฒนธรรมพูดทั้งเรื่องของ การทำมาหากินด้วย
ใช่ค่ะ
อาชีพเหล่านี้ก็จะหายไปถ้าไม่มีผู้บริโภค
ค่ะอย่างเช่นผ้านุ่งอย่างเงี้ยค่ะไม่ใส่พอไม่ใส่ปุ๊บคนทำไม่รู้ทำไปขายใคร
อืม อืม
ไม่ขายใครปุ๊บคนทำเริ่มแก่ไม่มีคนทำใหม่ผ้าเริ่มแพงวัตถุดิบเริ่มแพงเทคนิคไม่มีใครทำทุกวันนี้ค่ะอย่างที่สมเด็จพระราชินีก็ยังมาหวยเจ้านายยังต้องอุปถัมภ์เรื่องนี้ค่ะตรงนั้น
อืม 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 ต้องมาทรงอุปถัมภ์เรื่องนี้ อืม
ค่ะ
โอ้โฮลึกซึ้งมากเป็นห่วงมาก
กลัวห่วงมาหนูไม่ใช่ห่วงว่ากลัวจะไม่มีผ้าใส่เพราะทุกวันนี้คนทอผ้าไปดูเลยค่ะไม่ต่ำกว่า70อายุ
จริง
ไม่มีแล้ว
จริงเพราะคนรุ่นใหม่ไม่สานต่อแล้ว
ไม่สานต่อลูกหลานก็ยังเข้ามาทำงานกรุงเทพหมดทำงานโรงงานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
เห็นเขาเหมือนเห็นเป็นก้อนเห็นเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเงินเงี้ยค่ะไปจุนเจือครอบครัวแต่หารู้ไหมว่าศิลปะของตัวเองเนี่ย
อืม อืม
ตรงนั้นแหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้เขาอะได้มีอาชีพที่ดีได้มีอะไรที่ดีเงี้ยค่ะตรงนั้นใช่ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้ พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันต่อค่ะว่าคนที่อยู่ในสังคมออนไลน์เราจะมาช่วยกันในเรื่องของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างไรได้บ้างในมุมของเน็ตไอดอลอย่างน้ำปรุงจรุงจิตค่ะ กลับมาหาแรงบันดาลใจอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยกันต่อกับเน็ตไอดอลแบบไทยๆหญิงน้ำปรุงจรุงจิตนะคะ หนูจะบอกเวลาคนที่เขามองคนที่รักอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแต่งชุดไทยทำอะไรไทยๆใช้ของไทยอะไรต่างๆที่เขาบอกโอ้ยเชยนู่นนี่นั่นแล้วต้องมาอวดกันเรื่องแบรนด์เนมเรื่องการแต่งตัวที่มันหรูหราฟู่ฟ้าตามแฟชั่นจะบอกยังไง
ค่ะ คือการใส่ชุดไทย บอกว่าใส่ชุดไทยเนี่ยก็สามารถแบบว่ามีหน้ามีตาเหมือนคนอื่นได้นะคะบอกว่าคุณใส่ของแบรนด์เนมนะคะกระเป๋าใบละแสน
อืม อืม
เข็มขัดเส้นละ30,000อย่างเงี้ยของไทยก็เหมือนกันค่ะเข็มขัดนาคเส้นหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า130,000นะคะทุกวันนี้เคียนเอวกันทุกวันนะคะตุ้มหงตุ้มหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ้านุ่งผืนหนึ่งเป็นหมื่นแล้วเหมือนกันทีนี้ว่าก็อยาก
อืม อ๋อ อืม ค่ะ
ของเก่าอย่างจะบอกของเก่าที่เป็นของไทยเรา
คือของไทยก็มีมูลค่า
มีมูลค่าเหมือนกันของเก่าเนี่ยเราก็ไม่ได้ทิ้งไปเลยทุกวันนี้บอกว่าจะใส่เสื้อกระเช้าออกไปนอกบ้านเหรอห่มสบายเหรอบอกก็ไม่ได้ให้อย่าขนาดนั้นก็คือใส่เสื้อก็
อืม อาๆ อืม
adapt สิคะ adapt apply ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เขาไม่ได้ใส่เสื้อห่มสบายก็แปะมาใส่เสื้อแล้วสบายมาทำแพรจีบมันก็
อือๆ
adapt ได้ทุกวันนี้ก็เหมือนกัน
อืม
เราก็ใส่เสื้อเชิ้ตก็ได้ค่ะใส่เสื้อเชิ้ตใส่เสื้อแบบกรุยกรายระบงระบายสายเดี่ยวแต่ข้างล่างก็เป็นซิ่นซิ่นมันก็การใส่ซิ่นก็ไม่ได้มีแค่ว่าใส่ป้ายอย่างเดียว
ค่ะ อืม
ใส่ผูกนั่นผูกนี่ถกข้างหน้าข้างหลังมันก็ใส่ได้เหมือนกันคือของเก่าเราก็ไม่ทิ้งของใหม่
อืม จริงๆสร้างแฟชั่นใหม่แบบไทยๆก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะของใหม่มาเราก็ไม่ใช่ว่าจะปิดกั้นโอ้ฉันไม่เอาฉันไม่เอาของ
อืมๆ
ญี่ปุ่นของยุโรปไม่เอา นำมา adapt นำมาใช่เท่าที่จะทำได้ค่ะตรงนี้
เท่าที่ เท่าที่จะทำได้แล้วก็ตามอัตภาพจะได้ไม่ฟุ้งเฟ้อ
ตามอัตภาพใช่จะได้ไม่ฟุ้งเฟ้อค่ะจริงๆ
อืม
ค่ะตรงนั้น
อืมค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะคนที่เริ่มหันมานิยมหรือว่าคนมาไลก์เพจเราคนที่อยากจะมาทำตามเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันก็มีเพจ ที่ เพจจริงๆเพจลามกก็มี
ค่ะ
เพจเชิงลบเพจอะไรต่างๆเนี่ยที่มันไม่ดีอะอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์ก็มีเนี่ยหญิงน้ำปรุงอยากจะทัดทานยังไงอยากจะดึงคนที่เขาอยู่ในเพจใน
ค่ะ ค่ะ
สีดำออกมาเพจสีขาวหรือว่ามาสนุกสนานกันไม่ต้องเป็นสีขาวก็ได้เราไม่ได้เป็นคิดว่าเราดีที่สุดหรืออะไรต่างๆแต่ว่า
ค่ะใช่ค่ะ
มันมีคนที่อยู่ในสังคมออนไลน์แต่ว่าอยู่ในเรื่องที่ไม่ดีอีกเยอะเลย
ค่ะก็ลอง เปิดกว้างแล้วลองเปิดดูได้บ้างอะไรนะคือ
อืม
อย่างที่บอก
อืม
คนไทยก็โหยหาความเป็นไทยเหมือนกันอย่างเงี้ยลองบอกว่าลองเปลี่ยนมาดูซิบ้านเรามีอะไรอย่างเงี้ยลองมา
อืม อา
ใส่บ้างไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะแค่แบบว่าใช้ของที่เป็นของของเราเองอะ
สนับสนุนกันเองบ้างว่างั้น
ค่ะใช่สนับสนุนกันเองบ้างแค่นี้ก็ดีนักหนาแล้ว ค่ะ
<laughs> ไม่แล้วตัวเราเองเนี่ยเวลาที่ไม่ได้ดูแลเพจตัวเองไม่ได้โพสต์รูปอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ชอบเพจแบบไหนชอบเข้าไปดูภาพหรือว่าอะไรต่างๆในเว็บไซต์หรือว่าสื่อสังคมออนไลน์อะไรบ้าง
ของหนูส่วนมากจะเป็นคือชอบวัฒน
หรือก็ดูไทยๆอ๋อ
ด้านวัฒนธรรมเขามีของคนด้านนี้นะคะ
ค่ะ
มีเป็นกลุ่มเลย
อืม
ชุมชนคนรักผ้าซิ่นกับใส่ไปไหนมาไหนกันก็อยู่อย่างนี้กันในเพจเนี่ยมีเยอะแยะ
อา สารพัดผ้าซิ่นอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะเวียงวังคลังปราสาทอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆเกร็ดความรู้เก่าๆแล้วก็ไปอ่านเออทุกวันนี้มันก็ยังมีอยู่นะลองเอามาประยุกต์ใช้ซิแต่ก่อนเขาใช้อย่างนี้เราก็ลองเอาของทุกวันนี้มาประยุกต์นะคะแล้วก็ใช้เออมันก็ใช้ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนั้น
อา อืม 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 นาฏศิลป์ดนตรีไทยมีหมด
มีหมดเลยทุกอย่าง
มีกลุ่มที่อยู่ในสังคมออนไลน์แบบนี้หมดเลยอืม
มีค่ะ มีทุกอย่างนาฏศิลป์ด้านนาฏศิลป์มี ด้านอาชีพมี
อืม
ด้านของกินมี
ค่ะ
ด้าน
ค่ะ
ปัจจัย4นะคะมีทุกด้าน
ค่ะ
มีทุกด้านนะคะลอง
ขอแค่เราหาเจอ
ขอแค่เราหาเจอขอแค่เปิดใจที่จะศึกษาบางคนเห็นแบบของไทยปุ๊บเปลี่ยนเลยแค่โทรทัศน์น่ะมาละลิเกโขนมาละเปลี่ยนช่อง
อา อา
อันนี้พอเห็นเว็บมาปุ๊บเห็นเป็นผ้านุ่งมาปุ๊บอะไรในไร้สาระเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะก็ไปหาอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
คือพยายามเปิดใจลองศึกษาดูซิอะไรเงี้ย
อืม
ของบ้านเรามันก็สนุกเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ใช่ว่า ไปแต่เต้นดึงดึงดึงลองดูของเราเนี่ยค่ะ
อืม <laughs> ดึงๆๆเออไม่จริงๆแล้วเพจอนุรักษ์ไทยๆเนี่ยมีหลายเพจก็จริงแล้วก็ขณะที่คนที่เผยแพร่เนี่ยก็มีตั้งแต่ระดับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกูรูผู้รู้ปรมาจารย์จนกระทั่งคนที่เป็นแบบคนที่สนใจอย่างเราเข้ามาแล้วคนที่มือใหม่ก็เข้ามาเรียนรู้จริงๆแล้วมันมีหลายระดับนะคะถ้าเกิดจะศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมไทยแล้วก็ใช้สังคมออนไลน์เป็นสื่อมันมีให้เลือกเยอะมาก
ลองศึกษาดู ค่ะ ค่ะ ค่ะมีให้เลือกเยอะ
แล้วก็เพจน้ำปรุงจรุงจิตก็เป็นอีกหนึ่งในนั้น
<chuckles> ค่ะ
ค่ะและคิดว่าจะดึงกลุ่มคนที่หันมาชอบแบบเราประทับใจเรื่องราวของเราเนี่ยจะดึงให้เขามาทำอะไรมาต่อยอดได้ขนาดไหน
ก็ ให้คือเราใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆคือสนุกสนานรับเรื่องของหนูเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้วว่า
อืม ก็ไม่ได้คิดเรื่องอะไรอืม
ก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนที่ช่วยดึงให้เพื่อนมา
อืม
ทำ มาปฏิบัติอย่างเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วมีไหมเคยมีตัวอย่างไหมที่แบบเพื่อนเราจริงๆเนี่ยแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เอาเลยเรื่องไทยๆอะไรไม่เอาเลยแล้วก็พอมาเป็นเพื่อนเราปรากฏว่าได้รับอิทธิพลได้รับแรงบันดาลใจมีไหม
มีค่ะ มี
อ๋อเหรอ
อยู่ค่ะแต่เขาไม่ได้ขนาดถึงแต่งกับเราแต่งแบบเรานะคะเพราะว่าเขาก็ต้องทำงานประจำที่ต้องมีอะไรที่
อืม
กฎข้อบังคับของที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วย
<chuckles>
พอเราเวลาว่างเนี่ยค่ะก็เข้ากลุ่มมาด้วยกันไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยส่วนมากก็หนูก็ชวนไปเที่ยวอย่างคือไปวัดอะไรเงี้ยค่ะแทนที่จะเที่ยวห้างใช่ไหมคะก็ไป
อา ไปวัด <laughs> ไปเที่ยวนี่คือชวนไปเที่ยววัด
พิพิธภัณฑ์บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ก็พยายามที่จะแบบดึงเพื่อนที่สนิทกับเราเงี้ยค่ะแวะ นะคะอย่าง
น่ารักมาก
ไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะก็แวะนี่พิพิธภัณฑ์ตรงเนี้ย
<coughs> อืม
วันนี้สวยมากเลยบางทีก็ใส่ไข่บ้างอะไรบ้างสวยจริงๆไปเถอะฉันอยากไปฉันอยากไป
อืม อา
รำวงวงนี้มันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็พากันไป
อา โอ้น่ารักมากๆเลย
นะคะ อย่างปีใหม่เพื่อนนั่งกินเหล้ากันเร็วๆๆๆๆขึ้นรถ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 บอกไปไหนไปรำวงที่วัดอย่างเงี้ย
ไปไหนอะ <laughs> แล้วก็หลอกเพื่อนไปสำเร็จ
แล้วก็ หลอกเพื่อนไปเพื่อนก็ไป
เออก็สนุก
ค่ะ สนุกก็พากันสนุกไป
มันก็ค่อยๆค่อยๆซึมซับไป
ค่ะก็ค่อยๆซึมซับจากเพื่อนเคยสตริงใช่ไหมคะก็จะมาเต้นรำวงสนุกเหมือนกันว่ะตั้งแต่นั้นมาไปทุกงานเลยค่ะมีบอกนะถ้ามีบอกนะขอไปอย่างเงี้ยบอกว่าแต่ก่อนเห็นแม่รำก็รู้สึกเบื่อบอกลองเองสิคะของก็ต้องลองเองไม่มีใครว่า
เออ เออ ไปรำวง <laughs> อา อาสรุปแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยลึกๆแล้วเนี่ยยังรักเรื่องของศิลปวัฒนธรรมไทยนะคะแต่ว่าไม่มีเพื่อนแบบนี้
<chuckles> ค่ะ
<chuckles> ไม่มีกลุ่มแบบนี้แล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรต่างๆว่าจะต้องไปเสพสิ่งเหล่านี้ที่ไหนอย่างไรดังนั้นเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะบางคนไม่มีข้อมูล
สื่อสังคมออนไลน์ก็สามารถที่จะเป็นกระแสในการ ช่วยกัน ให้คนที่หลงลืมเรื่องเหล่านี้ดึงกลับมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาร่วมกันอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยแบบหญิงน้ำปรุงจรุงจิตได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
นอกจากสนุกสนานคิดดีทำดีแล้วเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นเน็ตไอดอลที่ สร้างแรงบันดาลใจในการอนุรักษ์เรื่องของไทยๆต่อไป
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่หยิบจับมาจากสื่อสังคมออนไลน์นะคะ ถ้าเรามีเรื่องราวดีๆแบบนี้มากก็แบ่งปันเรื่องดีๆต่อไป สร้างแรงบันดาลใจกันต่อไป และสังคมนี้ก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน ท่านผู้ชมสามารถแนะนำเรื่องราวดีๆ สื่อสังคมออนไลน์ดีๆ เพจดีๆ ให้เรามานำเสนอในรายการได้เลยนะคะ ผ่านทางช่องทางหน้าจอค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ